คนคนอื่นฟังที่เพื่อนเขาตอบได้แล้วเรารู้สึกยังไง ฮะ ถ้าถ้าเป็นสำหรับครูนะครูจะบอกโอ้เฮ้ยทีเพื่อนเราได้นะ เราต้องได้เหมือนเพื่อนเขาเราจะคิดอย่างนี้ เรียน เรียนเนี่ยจะให้นึกถึงเพื่อนด้วยเพื่อนในห้องเราเนี่ยเขาระดับนี้แล้วเขาคิดได้โอ้ทำไมเพื่อนเขาคิดได้ นะครับเราแข่งกันอย่างอื่นไอ้มะนาว มองอย่างอื่นแล้วเธอ โอ้โห นี่มานี่ ตัวนี้มานี่สังเกตหน่อย ตัวนี้มันน่าจะมีตัวบนกับตัวล่างนะ ตัวนี้มานี่บวกกันแล้วเป็นแปดสิบเนี่ยเลขแปดคงเดิมตัดออกก็ได้ ก็ดูเฉพาะหกสิบห้าเป็นแปดสิบเนี่ย
ห่างกันสิบห้า
ห่างกันเท่าไหร่มันก็เหมือนเลขหกสิบห้าต่างเลขแปดสิบ
ก็ก็ดูดูก็
ต่างกันเท่าไหร่ครับ
ห้า
นักเรียนลองหาตัวเลขมาบวกกันก็ได้หกสิบห้าจะบวกกับเลขอะไรแล้วให้สุดท้ายมันเป็นเลขแปดสิบเนี่ยตั้งกันแบบเขาเรียกว่า ชาวบ้านชาวบ้านอย่างนี้ก็ได้ อะไรที่มันบวกห้าจะบวกกับเลขอะไรแล้วเป็นศูนย์บ้างอะ บวกเลขอะไรครับ
ห้าห้าบวกห้า
บวกห้า มันก็คือเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ตรงนี้มันจะหกจะบวกกับหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดจะบวกกับอะไรจะเป็นแปด
เจ็ดบวกแปดเจ็ดบวกหนึ่ง
เจ็ดบวกหนึ่งมันก็จะเป็นเลขหนึ่งแสดงว่าตรงนี้บวกสิบห้า เห็นไหมครับง่ายๆอย่างเงี้ย แสดงว่าจากนี่มาเป็นบวกสิบห้า
ของเองหมด
แล้วมาดูตรงนี้บวกสิบห้าไหม บวกสิบห้าไหมครับ
บวก
บวกเราเอาสิบห้าไปต่อท้ายเลขยี่สิบเพราะการบวก การลบเลขตั้งหลักให้ตรงกันเนี่ยคำพูดคำพูดประกาศสิทธิ์ บวกลบเลขตั้งหลักให้ตรงกันตัวบนตัวล่างบวกกันลบกัน นี่คำพูดที่ต้องจดไปในบทเขียนคณิตศาสตร์ นะครับ ตะคุบเลยแบบนั่งรอเลยคำพูดไหนเป็นคำพูดแบบที่มันจะทำให้เราทำได้บ้างนะ นะครับ สิบห้า บวกกันเป็นสามสิบห้าไหมเนี่ย ห้าเป็นสามชัดเจนเรียบร้อยแต่ว่าบวกสิบห้าอีนี่ก็บวกสิบห้ามันจะใส่ตัว A ตัว A ก็มาจากเลขอะไรบวกกัน
สิบ
แปดร้อย
แปด
สามสิบห้า บวกกับ
สิบห้า
สิบห้าแล้วก็ใส่ช่อง A บวกกันศูนย์ทดหนึ่ง สาม สี่ ห้า ไม่มีทดแปด
แปด
แปดร้อยห้าสิบ นี่คือตัว A แปดร้อยห้าสิบ นะครับ จากข้อมูล A มีค่ามากกว่า B อยู่เท่าไหร่หาตัว B ซะ มากกว่าเนี่ยใช้เครื่องหมายอะไร มากกว่าน้อยกว่าต่างกันใช้เครื่องหมายอะไร
มากกว่าน้อยกว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องหมายอะไร
มากเอ้ย
ไม่ตอบคุณแล้ว
ลบ
ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องหมายอะไรลูก
มาก
ลบ
ลบเหรอ
มากกว่าน้อยกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นลบครับแต่ว่าต้องหาตัว B เอาตัว B หาไง
ฮะ
ตัว B หาไง
หา
ก็สังเกตจากที่มีค่าตรงนี้นี่ตรงนี้ ตรงนี้เราจะไม่รู้ตัว B เป็นเท่าไหร่แต่เรารู้สึกรู้สึกสังเกตจากสองช่วงนี้
ลบทีละแปดครับ ลบทีละแปด
นะครับดูตรงนี้น่าจะง่ายนะแปดห้าแปดแปดมันเป็นห้าแปดศูนย์ แสดงว่ามันเป็นไง
ลบทีละแปด
มันลบแปดออกเห็นไหมครับนี่ไงแต่ว่ามันลบแปด แล้วมาดูตรงนี้มันลบแปดไหมจากตรงนี้ลบแปดถ้าเป็นตรงนี้โอเคเลยนะ ห้าเก้าหกลบแปด ถ้าเป็นตัวนี้จะโอเคเลย สี่ขอโทษหกลบแปดเหลือเท่าไหร่
หกลบแปด
ได้สองอีกนะ
ไม่ได้ ไม่ได้
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ยืมเก้า
เดาแปดเป็นลบหกเห็นไหมเห็นไหม
ยืม
เดาทางถูก
ยืมเก้ายืมเก้า
ยืมเก้าเป็นสิบหก
แปดเหลือ เป็นสิบหก
หกหกไว้ในใจชูประสิทธิ์จะหักหกออกไป หักเจ็ดหักแปดเหลือเท่าไหร่
เหลือ
อย่าตอบสามนะกูมีมือห้านะเหลือแปดนะครับเหลือแปดนี่มาแล้วแปดนี่